เป็นไงเป็นไงรสชาติเป็นไง
รสชาติแปลก
รสชาติแปลกๆ <laughs> แอมชิมอะไรนะมิ่ม
เอาซื้อมาพวงบางใหญ่
ฮะ
ๆเฮ้ยแมงวัน
อ่ะเขียว
อยากกินไก่เลยเขียว
เขียวกินอะไรหมูกรอบฮะ
พ่ออันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้มันแพงอะ
สามร้อยอ่ะพอซื้อมาสามร้อย เขาไปหามามันก็เลยแพงนิดนึง
เอาแบบสดๆเลย
เขาไม่ได้เลี้ยงฮะ
สด
อืม มาสดสดที่นี่ตัวนี้มันจะเป็นไอ้นั่นมันเกสรดอกไม้
ตัว
เกสร
แล้ว
เหรอ
อ่าที่เขาเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงลูก
รังกินได้ปะ
ได้
ได้มันเข้าไปได้หมดเลยนั่นอ่ะ
ลูกไอ้นั่น ลูกเลี้ยงลูกไอ้นั่นอ่ะ
คือไม่เข้า
เลี้ยง
ไม่
ก็คายทิ้ง
ลูกมัน
เข้าออกมา
เลยลูก <laughs> คือไม่ได้คายทิ้งเลย
อืม เออ ก็คายทิ้งรังรังอ่ะ กินแต่น้ำมันรังก็คายทิ้ง
เนาะ ต้องไปกินข้าวมา
อืม เขียวชิมไหมชิมไหมอ่ะลองลอง
อันกิน กินดีดี
ให้เขียวชิมดิแม่แม่ปาดให้เขียวชิมดิ
ฮัลโหลจินนี่
อืม
หมายถึงอันนี้
หมายถึงไก่ใต้น้ำเอา
เอาละ
แก้ว
ไก่ไปให้เขียวลองแล้วหยิบไปรีโบชิ้นนึงอ่ะ
โบนัสแก้ว เอาขึ้นไปทำงาน
เขียวจะชิมอะไร ถามเขียวก่อน <laughs> ถามเขียวชิมชิมอะไร
พ่อทำงานแม่ หนูขึ้นไปทำงาน
โอเคลูก
ได้เหรอ อ้าวนี่เหรอ ไปทำงาน
เออเอาลองลองลองเออลองให้เขียวชิมดิ
ลูกไปทำงานก่อน
โอเค
อ่าเขียวชิมนี่ก่อน
เออใช่ไหม
<laughs> พ่อบังคับอ่ะเอ้า
<laughs> เขียวกำลังกินมิมนะครับ
คืออะไร
มันน้ำผึ้งอะไรหรอก
ลังลังลืม
เป็นน้ำผึ้งชนิดหนึ่ง
แต่มันหวานนะ
หวานไหม
หวานมากเลยนะ มันหวานเกิน
ลองชิมไปหมดเลยดิ ลองกินไปทั้งอันเลย
<laughs>
<laughs>
ลองชิม
แล้ว ทะเลาะกันแล้ว
มันไม่ใช่รสชาติที่กลมกล่อมเท่าไหร่มันหวานเกินหวานมาก
หวานหวานฉ่ำหวานฉ่ำหวานฉ่ำ
เออไม่ใช่ของกูแน่เลย
อืม
กู กูก็มี Free Fire
อืมก็มีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน
ถ้าแปลกๆเคี้ยวกินไม่ได้ไม่ต้องกิน
อืม โอเค